สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาดูความสวยงามของยี่เข่งนะคะ อันนี้เป็นยี่เข่งแดงค่ะ หน้าบ้านเราเองนะคะ ใครเห็นใครขับรถผ่านก็ต้องแงะนะคะ ต้องถามกันว่าทำไมงามทำไมสวยดอกอะไรนี่ อันนี้ยี่เข่งนะคะ ยี่เข่งก็จะมี3ที่เราเห็นนะมี3สีนะคะ ก็คือสีแดง สีชมพู สีขาวนะคะ ที่บ้านเรามีสีแดงกับสีชมพูค่ะ แต่ที่อลังการงานสร้างนะคะ ก็คือสีแดงตรงต้นนี้เลยค่ะ ดอกเต็มต้นนะคะ อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการขยายพันธุ์ยี่เข่ง สีแดงต้นนี้ให้ดูกันนะคะ และวิธีทำให้งามๆก็คือการบำรุงดินให้ดีให้งามอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็จะงามแบบนี้ละค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่เราเล็งไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะเอากิ่งนี้แหละ อันนี้เรามัดต้นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มัดเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยย้อยถึงดินเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกิ่งยี่เข่งที่เราตัดมาเตรียมไปสำหรับการปักชำเดี๋ยวมาดูวิธีการปักชำยี่เข่งกันค่ะ เมื่อเราได้ยี่เข่งมาแบบนี้แล้วนะคะ ยี่เข่งแดงเราก็จะตัดเป็นท่อนๆค่ะ ยาวประมาณคืบหนึ่งนะคะ อย่างนี้ เราก็จะตัด เป็นท่อนๆเลยนะคะ ส่วนดอกไม่เอา ยี่เข่งก็จะมีหลายสีนะ สีที่เราเห็นก็จะมีสีขาว สีชมพู สีแดงค่ะ เราก็จะตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ อันนี้เราเคยชำเอาไปปลูกที่นาแล้วนะคะ อันนี้เห็นดอกสวยอีกก็เลยชำอีกค่ะ วันนี้เราก็จะชำประมาณนี้4ท่อน ได้4ท่อนค่ะ ส่วนนี้ก็เอาไปปักแจกันก็ได้นะคะ หรือว่าเนี่ยวางตรงไหนก็ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกยี่เข่งสีแดงนะคะ ดอกดกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชำกันต่อดีกว่า ได้กิ่งมาแล้วนะคะ4ท่อนค่ะ และส่วนผสมสำหรับการชำนะคะ ก็มีอันนี้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ เราใช้1ส่วน ขี้เถ้าดำค่ะ1ส่วน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้แบบนี้เราก็จะใช้แก้วจัมโบ้แบบนี้นะคะ อย่าลืมเจาะรูด้วยนะคะ เอาส่วนผสมที่เราผสมเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้ นี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เราก็เลยแต่จริงๆก็ใช้มือนี่แหละ สะดวกง่ายนะคะ ใส่ดินไม่ต้องเต็มเท่าไหร่ค่ะ แค่นี้ก็พอ เรียบร้อยนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม และปล่อยไว้สักพักนะคะ ให้น้ำไหลออกให้หมดค่ะ ให้ดินมีความแห้งหมาดนะคะ เมื่อวัสดุชำเรานะคะ น้ำซึมลงไปจนถึงข้างล่างแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอากิ่งที่เราตัดไว้นะคะชำเลยค่ะ ขอบอกว่าที่เราไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากใดๆนะคะ ก็คือตัวเนี้ย มันชำง่ายค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำทางไปก่อน อันนี้จิ้มตาม นำก่อนนะ อันนี้จิ้มตาม แล้วก็จิ้มตาม แล้วก็กดนิดนึงนะคะ ให้ดินแนบกับกิ่งพันธุ์ของเรานะคะอ่างสาม เรานั่นไว้4กิ่งลืมไป กดนะคะข้างๆกิ่งนะคะให้ เนี่ยค่ะ มาเรียบร้อยแบบนี้ รดน้ำได้อีกทีนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาคลุมนะคะ เป็นการควบแน่นค่ะ เมื่อเราชำเรียบร้อยแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้แก้วอีกใบนะคะ ง่ายๆเลย เอามาวางทับนะคะ แล้วก็หาหินทับไว้แบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสะดวกแบบไหนหรือว่าอาจจะมีแบบขวดตัดอย่างที่เราเคยทำนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ อันนี้เราสะดวกวันนี้สะดวกแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือการวางไว้ในที่ร่มนะคะ แต่มีแสงถึงแล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ที่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ วางไว้ก็ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มแตกตาใบนะคะ เวลามีรากเนี่ยจะดูง่ายนะคะ เพราะว่าที่ขวดนะคะ ก็สามารถยกดูได้ เอ้ยที่แก้วค่ะ แล้วก็เวลาเราเปิดดูก็เปิดดูได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปใช้ในการปักชำนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่เข่งดอกสีแดงบ้านเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ